สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งสำหรับเงินอ้อยนะคะ ค่าอ้อยขั้นสุดท้ายโรงงานไหนจ่ายวันไหนมาเช็คดูนะคะสำหรับข่าวดีของชาวไร่อ้อยก็ได้เฮทั้งประเทศนะคะ ข้อมูลนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งมีโรงน้ำตาลแจ้งข่าวดีพร้อมจ่ายเงินอ้อยเบื้องสุดท้าย ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก รอบที่สองมีที่ไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันจากโรงงานน้ำตาลสหเรืองนะคะ ได้กำหนดจ่ายเงินให้กับชาวไร่อ้อย ในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนโดยตรงนะคะ บริษัทจะโอนเงินเข้าบัญชีธกสแต่ว่าถ้าในกรณีชาวไร่อ้อยมีหนี้ค้างชำระนะคะ ทางบริษัทจะทำการหักหนี้ก่อนนำจ่ายส่วนที่เหลือค่ะ สมาคมชาวไร่อ้อยจังหวัดชัยภูมิจ่ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับชาวไร่อ้อยยืนยันยืนยันสัญญาต้นปี หกหกทับหกเจ็ด แล้วก็แจ้งยอดปลูกอ้อยปี หกเจ็ดทับหกแปด จ่ายเป็นเงินสดนะคะ ไม่มีดอกเบี้ย สำหรับโรงน้ำตาลมิตรผลอำนาจเจริญ มีการสำรองจ่ายล่วงหน้า สี่สิบ บาทต่อตันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ โรงงานน้ำตาลมิตรผลด่านช้างกำหนดจ่ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด เหมือนกันนะคะ จ่ายเพิ่มตันละ สี่สิบ บาทเหมือนกันค่ะ โรงงานน้ำตาลมิตรภูเวียงนัดจ่ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้พี่น้องชาวไร่อ้อยตรวจสอบข้อมูลการส่งอ้อย ขั้นตอนในการรับเงินที่สำนักงานเขตส่งเสริมที่ท่านสังกัดโดยจะจ่ายเป็นเช็คเงินสด สี่สิบ บาทต่อตันค่ะ โรงงานน้ำตาลมิตรเกษตรอุทัยธานีนะคะ กำหนดวันจ่ายก็คือวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ โรงงานน้ำตาลสิงห์บุรีกำหนดจ่ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ และสุดท้ายก็คือโรงงานน้ำตาลปราณบุรีนะคะ จ่าย ห้าสิบ บาทต่อตัน นัดจ่ายวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ และนี่ก็คือเป็นการนัดจ่ายนะคะ เงินสำรองสำหรับอ้อยเบื้องสุดท้ายหรือว่าอ้อยขั้นสุดท้ายนั่นเองค่ะ ในรอบที่สอง